สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูอาร์มอีกแล้วนะครับผมแต่ว่า ในวันนี้นะครับ เราได้มาเจอกันในรูปแบบของ สื่อหรือรูปแบบออนไลน์กันนั่นเองเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับผมเราจึงต้องเรียนกันแบบนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับนักเรียนที่เรียนกันจากทางบ้านนะครูก็ ขอให้ดูแลสุขภาพกันนะครับผมไปไหนมาไหนเนี่ย ก็ขอให้สวมแมสแล้วก็ ใช้เจลแอลกอฮอล์กันตลอดเวลาด้วยนะเพื่อ สุขภาพของตัวเองนะครับผมก็ดูแลตัวเองกันไปนะครับ
Okay.
สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับผม ก็จะเป็นเรื่องที่เพื่อนเนี่ยได้เรียนกันไปในห้องเรียนกันแล้วในกลุ่มแรก เราก็จะเป็นกลุ่มที่2ใช่ไหมจะคือเรื่องของฉาบเล็กนะครับผมไหนมีใครพอรู้บ้างว่าหน้าที่ของฉาบเล็กเนี่ยในวงดนตรีเนี่ยคืออะไร มันก็ต้องมีทั้งคนที่รู้และไม่รู้ใช่ไหมแต่ครูจะบอกให้ว่าหน้าที่ของฉาบเล็กเนี่ยในวงดนตรีไทยนะลูกก็คือ จะตีหยอกล้อกับอะไรครับที่เราเคยเรียนติ๊กตอกติ๊กตอก ตีหยอกล้อกับฉิ่งนั่นเองนะ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานในเพลงนะครับผมส่วนรูปร่างหน้าตาของฉาบเล็กก็จะประมาณนี้จะคล้ายๆกับฉิ่งเลยแต่ว่าตรงด้านข้างเนี่ย ตรงด้านข้างวงกลมเห็นไหม จะบานๆแบนๆออกไปมากกว่านะครับผม นะ เดี๋ยวครูจะให้มา ลองฟังเสียงฉาบเล็กกัน วิธีการจับนะครับก็จับเหมือนกับตอนเราเรียนฉิ่งเลยลูกจีบด้านล่าง แล้วก็จีบด้านบนนี่ เดี๋ยวครูจะบอกก่อนนะว่าเสียงมันจะประมาณว่าแช่วับนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ประมาณนี้นะลูกแช่วับแช่วับแช่วับนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอทวนความรู้เก่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องฉาบเล็กในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันเรื่อง ฉิ่งฉับใช่ไหมลูก ฉิ่งกับกรับ ในการตีฉิ่งเนี่ย จะมีทั้งหมด อัตราจังหวะเนี่ย3รูปแบบใช่ไหมครับ อันที่1ก็คืออัตราจังหวะ3ชั้นนะแล้วอันที่2ก็อัตราจังหวะ2ชั้นแล้วก็สุดท้ายก็คืออัตราจังหวะชั้นเดียว3ชั้นเนี่ยนับยังไง ก็คือ1 2 3 ฉิ่ง1 2 3ฉับแบบนี้นะครับส่วน2ชั้นก็คือ1ฉิ่ง1ฉับ1ฉิ่ง1ฉับ ส่วนชั้นเดียวเราก็ตีไปเลยลูกตามจังหวะเลย ฉิ่งฉับฉิ่งฉับแบบนี้อันนี้คือแบบที่ครูสอนให้กับนักเรียนทุกคนจะได้จำง่ายๆนะครับผมแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าฉาบเล็กจะตีตรงไหนล่ะครับครู ก็คืออย่างนี้เลย ครูจะให้เราท่องอย่างนี้ ฉิ่งเนี่ยเราตี1 2 3 ฉิ่ง1 2 3ฉับใช่ไหมครับทีนี้เราจะเปลี่ยนตอนท้าย จากที่เราท่องแบบนี้ให้ท่องว่า1 2 3 ฉิ่ง1 2แช่วับ แบบนี้นะครับผม ลองอีกที1 2 3 ฉิ่ง1 2แช่วับ เดี๋ยวครูจะลองตีให้นักเรียนดูนะ เดี๋ยวครูจะนับไปด้วย1 2 3 1 2 3 ฉิ่ง1 2แช่วับ1 2 3 ฉิ่ง1 2แช่วับ1 2 3 ฉิ่ง1 2แช่วับ หลายๆคน อาจจะพอเข้าใจแต่ว่าเพื่อนที่เรียนกันในห้องเรียนเนี่ยเขาได้ลองตีกันทุกคนเลยพวกเราก็ไม่ต้องน้อยใจนะลูกเราก็เอามือขึ้นมาแบบนี้เหมือนที่ครูเคยสอนตีฉิ่งเลยนะ นี่แบบนี้เลย ทำตามครูนะ1 2 3 ฉิ่ง1 2แช่วับ1 2 3 ฉิ่ง1 2แช่วับ แบบนี้ครูตกไปอย่างหนึ่งการตีฉาบเนี่ยเราจะไม่กดลงไปเหมือนกับเสียงฉับหรือว่าจะไม่ปล่อยเหมือนเสียงฉิ่งนะลูก เราจะ ปล่อยให้มันสั่นๆไว้ตรงกลางๆเนี่ย เพื่อให้เกิดเสียงแบบเสียงสั่นๆนะเดี๋ยวลองฟังกัน แบบนี้นะครับนะต่อไปอัตราจังหวะ2ชั้นนับยังไงตอนเราตีฉิ่ง1ฉิ่ง1ฉับใช่ไหมครับ ต่อไปถ้าเป็นฉับเล็กครูจะให้เราเปลี่ยนตอนท้ายเหมือนกันเลย เป็น1ฉิ่งแช่วับ1ฉิ่งแช่วับ อย่างนี้นะลูกเดี๋ยวลองดู1ฉิ่งแช่วับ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  เดี๋ยวนักเรียนลองทำตามครูเหมือนเดิมครับผม แบมือขึ้นมาอย่างนี้1 2 3 1ฉิ่งแช่วับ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 อย่างนี้นะครับผมนะ ต่อไปอันสุดท้าย คืออะไรอัตราจังหวะชั้นเดียว ชั้นเดียวจะง่ายมากเลย ตีตามฉิ่งฉับเลยนะครับ ลองดูนะ1 2 3แช่วับแช่วับแช่วับ เว้น จะเว้นแค่นิดเดียวนะครับผม ดูอีกที แช่วับแช่วับแช่วับ แช่วับแช่วับแช่วับแบบนี้เลยนะลูกนะเดี๋ยวลองทำมือตามครู1 2 3แช่วับแช่วับแช่วับ แช่วับแช่วับแช่วับอย่างนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเรียนเรื่องฉาบเล็กในวันนี้นักเรียนที่เรียนกันทางบ้านเนี่ย ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมไม่ต้องน้อยใจไปเดี๋ยวถ้าเราได้มีโอกาส กลับมาเรียนกันที่โรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวครูจะสอนให้นะให้ได้จับเครื่องดนตรีจริงๆเดี๋ยวครูจะ ให้เราได้ทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับผมแล้วเราจะได้กลับมาเจอกันอีกทีในคาบเรียนออนไซต์นะครับผมสวัสดีครับ